สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ แล้วก็
เจียวค่ะ
เจียวนะครับภรรยาคนจีนของผมนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่ เมืองลี่เจียงมณฑลยูนนาน ประเทศจีนอยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนมกราคม 2563 เนี่ยนะฮะ ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโควิดตอนที่มันเริ่มระบาดที่จีนใหม่ๆนะคนก็ดูเยอะมาก คลิปนั้นน่าจะดูไปอยู่ น่าจะล้านกว่าวิวนะในช่วงนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่กำลังระเบิดนะคน เป็นโรคโควิดเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีคนถามมาเรื่อยๆครับว่าแบบสถานการณ์ ของโควิด -19 ที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ยังไม่อยากทำอ่ะเพราะว่ามันยังแบบค่อยๆลดค่อยๆลดธรรมดาก็เลยแบบว่าเอ้ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่ น่าสนใจนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าก็น่าจะถึงเวลาที่จะทำได้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับช่วงที่ระเบิดขึ้นมา 2-3 เดือนเสร็จปุ๊บตอนนี้ทุกๆวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็เกือบก็คือเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันปกติหมดแล้วค่ะคือทุกเมืองหลังจากนั้นมาทุกเมืองมันเปิดแล้วเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็คือทยอย ยังไงทยอยคือเริ่มแบบเหมือนเดิมอ่ะ
ฟื้นตัวฟื้นตัวฟื้นตัว
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างลี่เจียงที่นี่ก็มีก็เห็นมีรถบัสที่ของนักท่องเที่ยวเยอะมากเขาก็เริ่มทยอยมาเที่ยวกันเศรษฐกิจก็เริ่มโอเคแต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่คนที่เป็นคือคนที่เข้ามาจากต่างประเทศค่ะ
รถบัสเต็มเลย อ๋อยังมีคนที่ติดเชื้ออยู่
มีตอนนี้เมื่อวานลองเช็คดูแล้วมันมีประมาณ300กว่าคน
300กว่าคนจะมี
370กว่าคนแต่ในนั้นมี350กว่าคนคือเป็นโควิดแล้วไม่มีอาการ
ไม่มีอาการแต่โดนกักตัวอยู่
คือเหมือน คือเหมือนใช่เหมือนคนปกติ
เดี๋ยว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 
คือไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรแต่
เขาเข้ามาจากต่างประเทศหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เข้ามาจากต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ก็คือ เดี๋ยวเราจะพูดเฉพาะคนที่เข้าต่างมาจากต่างประเทศก่อน คือพวกที่เข้าจากต่างประเทศอ่ะ คือมันจะปกติจะโดนกักตัว 14 วันอยู่แล้ว
โดนกัดอยู่แล้ว
โดนกักอยู่แล้วก็คือเหมือนประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่ก็จะโดนกักเหมือนกันนะแต่ว่าก็มีสิทธิพิเศษบางอย่างที่คนบางกลุ่มไม่ถูกกักเนี่ยนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนทั่วไปจะโดนกักก็เหมือนที่ประเทศจีนนะฮะประเทศจีนก็จะโดนกักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เจียวบอกก็คือคนที่โดนกักนั่นแหละ
ช่วงที่โดนกัดเขาก็จะโดนตรวจสองสามครั้งไง
อ่าอืม อ่า อ่า
แต่เหมือนแบบว่าเขาไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ไอไม่ได้เป็นอาการของโควิดแต่ตัวออกมา มันเป็นไง อันนี้เขาเรียกว่า无症状感染ก็คือ
อืม
คนที่เป็นแล้วไม่มีอาการไงครั้งเนี้ย
อ๋อ
กลุ่มพวกนี้จะเยอะ
อ๋อกลุ่มพวกนี้ก็คือเกือบทั้งหมดเลยอะว่าง่ายๆพอมา 370กว่าคนก็ประมาณ300กว่าคนเลยที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ เกือบทั้งหมดเลย ใช่
อ๋อโอเค แล้วแต่ที่เนี้ยพอมันกักตัวได้มันก็ถือว่าไม่มีปัญหาพอมันมาจากต่างประเทศ
มันไม่ได้กระจายไป
แล้ว ส่วนที่ติดโควิดแบบ ในประเทศเลยอ่ะ
เอ
ที่ไม่เกี่ยวกับต่างประเทศอ่ะมีไหม
อมีบ้างอยู่แถวซินเจียงนั่นแหละที่ชายแดนอ่ะชายแดนกับ
เออ เออชายแดน
ประเทศอันนั้นเรียกว่าอะไรนะ
ซินเจียงตรงข้ามเลย
ก็คือชายแดนนั่นแหละ
เออเออ
จำไม่ได้ละก็คือมันมีบ้างสงสัยมันเข้าเข้าออกๆเนาะมันก็มีบ้างแต่มีน้อยเขาก็กัดได้อยู่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น
เออ เออ อ๋ออ๋อที่จริงเนี่ยก็กำลังจะพูดต่อคือไอ้ลักษณะของซินเจียงที่มันมีคนติดเชื้อเพิ่มบ้างพอมันติดชายแดนของประเทศอื่น
ใช่ใช่
ที่จริงแล้วมันก็เลยมีสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเออที่มณฑลยูนนานนะครับเออเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องนึง ยูนนานนั่นแหละ ชายแดนที่ก็คือเมืองที่ติดชายแดนพม่า
ชื่อเมือง
瑞丽
ชื่อเมืองลุยลี่นะครับเมืองลุยลี่มณฑลยูนนานติดกับชายแดนพม่า
瑞丽พม่า
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ เหมือนประมาณว่า แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยติดกับชายแดนพม่าเออประมาณอย่างนั้นนะฮะอืม
ใช่ มันจะมีคนพม่า คนพม่า ผู้ใหญ่สองคน
อ่า
ผู้ใหญ่สามผู้ใหญ่สามคนหรือว่าเด็กสองคนไม่รู้คือประมาณสามสี่คนน่ะ
เออ ก็เป็นครอบครัวหรือเปล่า
เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงสองคนอ๋อใช่แล้วแม่พาลูกแล้วก็เอาพี่เลี้ยงสองคน
อ๋อเข้ามา มาเป็นคนพม่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนจีน
เป็นคนพม่าเป็นสัญชาติพม่าแล้วเขาแต่ว่าเขามีบ้านที่เรลี่ไงพอดีมันเป็นชายแดน
อ่า ที่ อ๋อมีบ้านที่รุยลี่อ๋อไปชายแดนอ่าโอเค
ตอนนี้มันช่วงนี้คือพม่ากำลังระเบิดอยู่
ระเบิดอะไร
เรื่องโควิด
วางระเบิดเหรอ
เรื่องโค
<laughs> เพราะพม่าก็มีพวกสงครามในเมือง
เรื่องโควิดกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไง
อ่า อ๋อ
เขาก็เลยแอบเข้าจากชายแดนอันนี้เข้ามาเข้ามาเสร็จปุ๊บ
อ่า หนี อ่า อ่า
คือเข้ามาแล้วคือ
ก็ใช้ชีวิตปกติ
ก็ใช้ชีวิตปกติไปหลายวันละ
อืม อืม
ไปตลาดไปอะไรมาหลายวันละคือเหมือนแบบเริ่มไม่สบาย
อ่า
ก็เลยน้องก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลอ้าวกลายเป็นโควิด
เป็นโควิดแล้วก็
ติดสองคนคือ
ผู้ใหญ่ติดเหรอ
แม่กับพี่เลี้ยงคนหนึ่ง
อ่า
ติด
ติดแล้วคือ
ติดแล้ว
เป็นโรค
เป็นแล้ว
เป็นโรคแล้วอ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คือเรลี่ก็คือเหมือนแบบว่า ในเมืองนะเขาปิดเหมือนแบบว่าคล้ายๆปิดเมืองแล้วอะ
ปิดเมืองเออเหมือนสมัยที่ตอนแรกที่ระบาดกันใหม่ๆอะคือปิดไม่ให้เข้าไม่ให้ออกเลยอ่า
คือ ใช่ ใช่เขาประกาศว่าทุกคนที่อยู่ในเมืองต้องกักตัวในบ้านตอนนี้คือเขาตั้งไว้หนึ่งอาทิตย์คือห้ามออก
อืม อ่า อ๋อ
ห้ามออกแล้วก็ในเมืองนี่คือห้ามเข้าห้ามออก
ถ้า ประมาณว่า ให้อยู่ในบ้านโอ้ก็เหมือนเขาแล้วที่กักก็คือใครออกไป
ไปไหนไม่ได้อืม
แรกก็คือช่วงเหมือนช่วงแรกที่แบบหนักๆอะนะฮะ
ใช่
ก็คือทุกคนต้องอยู่ในบ้านแล้วถ้าใครเป็นไข้ก็ต้องมีหมอมาตรวจ
ใช่ แล้วก็
อืม
คือในเมืองก็คือ คนที่ในเมืองก็ห้ามออกเมืองคนที่นอกเมืองก็ห้ามเข้านอกจากมีอะไรพิเศษที่รัฐบาลอนุญาตอย่างเนี้ย
อืม อ่าอ่าอืม อืม อ่าอ่า
ตอนนี้เขาตั้งเวลาไว้1 อาทิตย์แล้วเขาจะ ตัว
ค่อยค่อยดูต่อว่าจะเอายังไงอืม
แล้วเขาตอนนี้คือประกาศตัว คือเรื่องโควิด
อืม
ทุกคนในเมือง
อ่า
ทุกคนเลยไม่ว่าสัญชาติอะไร
อ่าอ่าอ่า
เขารัฐบาลตรวจให้ฟรี
อ่าอ่าอ่า
อืมต้องตรวจทุกคนเขาต้องแน่ใจว่าไม่มีคนเป็นเพิ่มแล้วเขาถึงจะเปิด
อ่า อืม ทีนี้เนี่ยผมเองนะครับที่จริงคือมันไม่ใช่แค่ลุยลี่แล้วซึ่งผมเองเนี่ย ช่วงวันสองวันเนี่ยก็คือพวก
ตำรวจมา
คนตำคนเขาเอาง่ายคือตอนเนี้ยเขา
ทั่วยูนนานใช่ใช่ใช่
เออก็คือ ทั่วมณฑลยูนนานเนี่ยเขาก็เลยตำรวจเกี่ยวกับทั้งเรื่องตมนะคือตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยแล้วก็ตำรวจที่เป็น
ดูแล
ดูแลเกี่ยวกับทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออทะเบียนบ้านว่าคนต่างชาติอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยก็คือโอ้โหตอนนี้วุ่นกันมากเลยคือเขาคล้ายๆว่าเหมือนตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจเนี่ยมาตรวจคนต่างชาติว่าเฮ้ยอยู่ยังไงเป็นยังไงสภาพร่างกายเป็นยังไงแล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกกลับมากันด้วยนะเออคือเขาเริ่มห่วงฮะ
ทุกคน แล้ว ใช่เขา
อืม
หลักๆคือเขาจะดูว่ามันมีคนแบบแอบหนีเข้ามาเมืองเหมือนนั้นอยู่หรือเปล่าเขาต้องตรวจวีซ่าอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
ผ่านมาสองสามวันนี่ตำรวจมาสองกล่องแล้วนี่มีอีกกลุ่มหนึ่งยังนัดจะมาอยู่
อืม อ่า อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมจะมานัดคือตรวจผมนั่นแหละผมเป็นคนต่างชาติไงอ่าทีนี้เนี่ยนี่ไงฮะก็คือซินเจียงเหมือนที่บอกตั้งแต่แรกเมืองซินเจียงก็คือเป็นชายแดนติดอีกประเภทหนึ่งอีกประเทศหนึ่งแต่จำชื่อประเทศไม่ได้นะฮะแล้วก็ทางมณฑลยูนนานเองก็มีชายแดนติดพม่าและที่จริงก็ติดลาวด้วยแหละนะแต่ว่าพอดีพม่าตอนนี้กำลังระเบิดนะไม่ใช่สงครามระเบิดฮะระเบิดเรื่อง ไวรัสโควิด -19 คือเป็นคนเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ชายแดนน่ะปกติชายแดนมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คนที่ข้ามชายแดนซึ่ง ความเข้มงวดมันยังแบบ ยังไม่ได้แบบ100%โดยเฉพาะชายแดนที่
เป็นภูเขา
เป็นเมืองที่แบบว่าคนอยู่น้อยใช่ไหมแล้วมันก็เลยแบบเข้าออกแบบคลาดสายตาได้ง่าย ประมาณนั้นเออเออคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะมันจะมาเกิดและที่จริงแล้วเนี่ยบางทีเป็นก็เป็นแค่เมืองเมืองเดียวนะแล้วมันกระจายไปแล้วทีนี้ก็คือ
ก็ก่อนหน้านั้นอู่ฮั่นก็เป็นอย่างนี้ไงเป็นเมืองหนึ่งแล้วก็คนก็ออกไปออกไปออกไปก็เต็มประเทศเลย
อืม อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าแต่ทีเนี้ยโอเคว่าเขากักไว้ได้ก่อน
ที่ไหนเป็นเขาก็จะปิดเลย
แต่อันนี้ขนาดว่าแค่กักแค่รุ่ยลี่นะแต่เขาคงเป็นห่วงว่าในช่วงที่คนนั้นมาเขาอยู่อยู่อยู่นานไหมช่วงคนนั้นที่มาจากพม่าเข้ารุ่ยลี่
มันจะมีคนไปที่อื่นนะ น่าจะไม่กี่วันก็เหมือนแบบว่ามีอาการแล้วก็ไปตัว
อาจจะสมมุติละกันสักอาจจะสักหนึ่งสัปดาห์อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีอาการแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าเพราะคนนี้ กลุ่มของคนพม่ากลุ่มเนี่ยที่เป็นครอบครัวเขาก็ใช้ชีวิตปกติแล้วเขาก็ห่วงว่ารัฐบาลก็ห่วงว่ามันจะไปติดคนอื่นแล้วเพราะมันแพร่เชื้อได้เพราะไม่ได้โดนกักตัวไง
ใช่
พอไปแพร่เชื้อได้เกิดคนกลุ่มนั้นออกมีใครบางคนออกมาข้างนอกดังนั้นมณฑลยูนนานก็เลยไล่ตรวจคนต่างชาติไปด้วย เออเออเนี่ยอะไรประมาณนั้นฮะอันนี้คือก็
ใช่ แล้ว แล้วคนที่คนของ
อืม
really ที่ออกจาก really ก่อนหน้านั้นมาก่อนแล้วคือ ต้องไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาให้กักตัวที่บ้าน
อ๋อกักตัวที่บ้าน
แล้วแล้วก็ต้องไปแจ้งเขามี QR code อะคือต้องทำขั้นตอนเหมือนตอนที่โควิดเยอะๆอะ
อ่า อ๋อ อ่าโอเคทีนี้ก็สรุปก็คือทางประเทศจีนเองก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแหละเพราะว่าถึงแม้มันจะมีปัญหาว่าเออมาจากต่างประเทศเขาก็กักตัวอยู่ดี นะหรือว่ามาจากชายแดนซึ่งก็ต่างประเทศเหมือนกันแต่ต่างประเทศที่มันเป็นชายแดนโดยข้ามทางน้ำบ้างทางบกบ้างเลยนะ ก็ พอเกิดปุ๊บก็กักได้เหมือนกันนะทีเนี้ยก็คือยิ่งเกิดที่ปัญหาที่ลุยลี่นี่เขาก็จะต้องเพิ่มความเข้มงวดเกี่ยวกับด่านมากขึ้นเยอะแล้วนะผมคิดว่าก็ที่ประเทศจีนเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดปัญหาได้ก็คือเห็นว่ามันมีการกลายพันธุ์เพราะว่าบางคนที่หลังจากกักตัวแล้วก็มีใช่ไหมบางเคสบางกรณีที่แบบกักตัวเสร็จแล้วไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ออกมาแล้วเป็นมีไหม
ปิดเลย ที่ประเทศ ที่
มีไหม
ก็เหมือนเคยได้ยินเหมือนกันมีเคสสองเคสอะ
มีข่าวเหมือนกันใช่ไหม
คือเหมือนแบบว่าเกิน14 วันไปแล้วอย่างเนี้ยเหมือนประเทศไทยก็มีข่าวใช่ไหมแต่ประเทศจีนยังไม่มีแบบแรงๆอย่างเนี้ยออกมาชัดเจนอย่างเนี้ยแต่เห็นว่ามัน
เออแล้วออกไปแล้ว เออเออ ออกมาชัดเจนอ๋อ
เปลี่ยนพันธุ์คือที่เขาที่ออกมาคือพวกมาเลเซียมี
อ๋อ
ที่ไหนนะอีกที่หนึ่งอะมีแบบว่าเปลี่ยนพันธุ์แล้วคือเหมือนแบบว่ามันง่ายกว่า10 เท่าอะ
เออ
แล้วก็เร็วกว่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ละคือเห็นข่าว แต่ว่าที่ประเทศจีนมีอีกปัญหาหนึ่งคือไม่รู้ว่าที่ไทยเคยเห็นข่าวหรือเปล่าคือ คนไม่ติดนะแต่ติดที่อาหารทะเล อาหารทะเลแช่
อ๋อ
ที่เขาแช่แข็งมา
อ๋อ โอเค
ที่เดือนเจ็ดอ่ะเขาออกมาดำมาเลย
อ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวแทรกรูปให้ด้วยนะฮะ
อืมเดือนเจ็ด
อ่าเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับที่ผ่านมา
คือ ที่ต้าเหลียน
อ๋อต้าเหลียนนี่คือมณฑลอะไร
อืม
แถวทะเลนู่น
อีสาน
อ๋ออยู่ภาคอีสานของประเทศจีนนะฮะ
อันนี้คือตรวจเจอเคสแรกไง
อืม อืม
ที่ว่าเขาตรวจกุ้งอ่ะกุ้งแช่แข็งอ่ะ
อืมอืม
ที่กุ้งตัวใหญ่ๆแช่แข็งมาจากต่างประเทศ ต่างประเทศแล้วก็เขาไปตรวจคือมีโควิดติดที่แพ็กเกจอ่ะ
เออ อืม
เวลาเขาตรวจมันเจอสามตัวเขาเอาไปตัวอย่างเนี่ยเจอสามอันที่ติด
อืม
เขาก็เลยประกาศให้ ก็คือทุกประเทศจีนเริ่มตรวจไงที่เกี่ยวกับของนำเข้าพวกเนี้ยแล้วที่ยูนนานก็มีนะตัวก็ตรวจเจอนะ
อืม ก็เป็นกุ้งเหมือนกัน
แล้วก็ที่เจียงซีก็ตรวจเจอเป็นกุ้งเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
แต่มาจากที่ประเทศเดียวมาจาก
เริ่มแรก เริ่มแรกเดี๋ยวนะคืออ๋อเริ่มแรกคือปลาแซลมอนอันที่สองคือตรวจเจอที่กุ้ง
นำเข้าจากที่เดียวกันไหม อ๋อ
<laughs> คือเป็นของนำเข้าที่แช่แข็งพวกนี้แหละ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าคือมันติดมาจากของอยู่แล้วคือสัตว์อันนั้นอยู่แล้วหรือว่าคือคนที่แพ็กอะเป็น
อืม อ่า อืม
มันก็เลยติดเชื้อมาด้วยเนี่ยเขาตอนเดี๋ยวนี้เขาก็เลยตรวจไม่ใช่แค่คนคือขมที่นำเข้าเขาตรวจเข้มงวดมากขึ้นบ้านเราก็ทิ้งไปกลุ่มหนึ่งจำไม่ได้ละ
อืม โอเค เออจำได้จำได้เขาให้แล้วซื้อมาปุ๊บกุ้งใช่ไหมเขาแล้ว
กลุ่ม แบบนั้นแหละ
ออกข่าวออกพอดีแล้วเป็นกุ้งรุ่นนั้นพอดี
รุ่นนั้นพอดี
ก็เลยทิ้งไปเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณอย่างเงี้ยแหละครับที่จริง เรื่องอื่นก็ไม่น่าเป็นห่วงก็อาจจะห่วงเรื่องที่ว่าเอ๊ะ มันจะอยู่ดีๆแบบไม่ได้มีใครเป็นอะไรและคนก็โดนกักตัวหมดแล้วก็อยู่ดีเป็นขึ้นมาจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็เกี่ยวกับทั่วโลกอะนะ
อืม
เออจีนเองเขาก็โอเคแล้วเรื่องนี้นะครับแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็จะคือถ้าประเทศอื่นๆไม่สามารถ
ควบคุมได้
ควบคุมได้ มันก็ไม่จบสักที <laughs> มันก็จะมีติดติดขัดขัดอะไรพวกเนี้ยตลอดนะครับมันก็ผลส่งผลไปกระทบเกี่ยวกับทุกๆประเทศด้วยนะเหมือนประเทศไทยอย่างเงี้ยเวลาคนจะเข้ามาเที่ยวก็ต้องกัก14วันอยู่นะครับคือในประเทศไม่มีปัญหาแต่ว่าประเทศไทยก็พึ่งพาเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะดังนั้นคนไม่เข้ามาเที่ยวอ่ะเพราะเที่ยวแล้วมันต้องกักตัว14วัน ถูกไหมแล้วเหมือนคนจีนน่ะ
คนจีน
จะไปเที่ยวไทยไปถูกกัก14วันก่อนแล้วถึงไปเที่ยวได้ และพอกลับจากไทยจะเข้าจีนก็ต้องถูกกักที่ประเทศจีนอีก14วันเพราะฉะนั้นเสียเวลาประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนนึงอ่ะจะออกไปเที่ยวก็อาจจะมีคนที่แบบว่างๆอะนะก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าคนทั่วไปก็จะไม่เที่ยวแหละ
ก็เห็นเขา ก็เห็นเขาคือประเทศไทยออกข่าวบอกว่าจะเปิดให้เข้าเสร็จปุ๊บก็เห็นมีคนจริงก็คืออันนี้เป็นข่าวจริงเนาะเขาคอมเมนต์ข้างล่างบอกว่าไป14วันกลับมา14วัน
เออมันก็ เออ
<laughs> คือเหมือนแบบไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะไปกักตัวเขาก็อาจจะส่วนใหญ่เขาก็
อืม
เลือกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าเขาก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยไงเดินทางอ่ะ
อืม อืม
แล้วกลัวเจอพวกนักท่องเที่ยวที่ฝรั่งอ่ะตอนนี้ว่าฝรั่งมันเริ่มมันนั้นเขากลัวเจออันนั้นด้วยอ่ะ
อ่า เนี่ยฮะ ก็คือสรุปครั้งสุดท้ายก็คือจีนไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าทุกๆประเทศอ่ะถ้าไม่ได้ ควบคุมให้ดีอ่ะนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดตลอดแล้วก็หมายความว่ามันก็ส่งผลเกี่ยวกับแต่ละประเทศอ่ะสมมติว่าประเทศไทยก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
มากๆเพราะฉะนั้นรายได้ ของธุรกิจไหนที
เที่ยวท่องเที่ย่ว
ตรงๆเกี่ยวกับท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบริษัททัวร์ ห้าง นะฮะแล้วก็อะไรอีกพวกสายการบินใช่ไหมสายการบินก็ <laughs> ก็ล้มละลายไปก็มีหลายเจ้าอยู่นะทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะฮะก็เนี่ยแหละครับ มันก็ยังมีผลกระทบอยู่แต่ว่าเรื่องโรคเนี่ยก็ทางจีนก็สามารถควบคุมได้แล้วนะถ้าไม่มีการกลายพันธุ์หรือว่าอะไรมากไปกว่านี้นะครับแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษที่คนถามมานานแล้วแหละถามมาหลายเดือนแล้วก็เลยถึงเวลา ตอนนี้ก็คือสรุปให้เลยนะครับก็ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผ่าน เรื่องเกี่ยวกับวิกฤตโควิดไป อย่างราบรื่นนะครับ
โอเคอย่าให้เรื่องนี้ผ่านไปเร็วๆ
ครับครับ
<laughs> ชีวิตจะได้ปกติ
จะได้ปกตินะผมก็ไม่ได้กลับไทยสักทีเพราะไม่สะดวกต้องไปกักตัวเหมือนกันเพราะลูกก็3คนนะไปเดินทางไม่สะดวกเลยนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ